พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ผู้ทรงสร้างความสว่างและสรรพสิ่งทั้งปวงด้วยพระวาทะ ได้เสด็จมาสู่โลกนี้เป็นครั้งที่สอง ในค.ศ. 1948 เมื่อต้นมะเดื่อที่ตายไปแล้วเป็นเวลา 1,900 ปีได้แตกกิ่งแตกใบ พระคริสต์เสด็จมาที่ประเทศเกาหลีและทรงเริ่มประกาศข่าวประเสริฐ เพราะเกาหลีเป็นที่ไกลสุดปลายแผ่นดินทางตะวันออก ซึ่งบรรดาผู้เผยพระวจนะแห่งอิสราเอลได้พยากรณ์ไว้ว่าเป็นสถานที่ซึ่งพระคริสต์จะเสด็จมาอีกครั้ง พระคริสต์ทรงเลือกที่จะทนทุกข์ทรมานเพื่อความรอดของเรา ทว่าเรากลับแสวงหาอาหารเพื่อประทังชีวิตมากกว่าแสวงหาอาหารแห่งชีวิตสำหรับจิตวิญญาณของเรา
예수님이 주시는 그 생명의 언약, 내 살을 먹고 내 피를 마시면 너희 속에 생명이 있느니라. 그 이상 큰 이적이 없습니다.
อาหารแห่งชีวิตคือเนื้อและโลหิตของพระคริสต์
จงรับกินเถิด นี่เป็นกายของเรา นี่เป็นโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก
พระคริสต์ต้องเสด็จมาเป็นครั้งที่สอง พร้อมกับเทศกาลปัสกาแห่งพันธสัญญาใหม่ เพื่อช่วยเราให้รอด จนกว่าวินาทีสุดท้ายที่พระคริสต์เสด็จกลับสู่สวรรค์ พระองค์ทรงมีความปรารถนาเดียว คือปรารถนาให้คุณได้รับความรอด หากพระคริสต์มิได้เสด็จมาสู่โลกนี้ เราก็จะไม่รู้ว่าความรักคืออะไร หากพระคริสต์มิทรงทนทุกข์ทรมาน เราก็จะไม่รู้ว่าความเสียสละคืออะไร หากพระคริสต์ประทับอยู่บนสวรรค์เท่านั้น เราก็จะไม่แสวงหาพระองค์ พวกเรารักพระคริสต์ผู้เสด็จมาเป็นครั้งที่สองเพื่อช่วยเราให้รอด คุณได้ยินไหม คุณได้ยินเสียงพระคริสต์ทรงกำลังเคาะประตูจิตใจของคุณหรือไม่ พระคริสต์ทรงรักคุณ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่คุณ